อ่าครับสวัสดีครับ อ่าสำหรับเครื่องซักผ้า พานาโซนิค นะครับมีคำถามเข้ามานะครับว่า ผมประกอบเสร็จเปิดฝาไม่ได้เกิดจากอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> เนี่ยครับ ปกติเขาจะเปิดได้นะครับเนี่ยครับ หลังจากที่เราประกอบไปแล้วนะครับมันจะปิดเปิดได้ตามสบายนะครับอ่าสปริงก็ล็อกดีนะครับหลังจากที่ลงคลิปไปนะครับ <coughs> มีพี่น้องถามมาว่า ผมประกอบเสร็จแล้ว ปรากฏว่าผมเปิดฝาไม่ได้ครับมันติดนะครับมันเปิดฝาไม่ได้นะครับ เกิดจากอะไรนะครับ อ่าเกิดจาก ขาสวิตช์กับขาฝาตัวนี้นะครับมันไปงัดกันนะครับนี่ครับ อ่าตัวนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับ อ่าไปดูกันก่อนนะครับ อ่าเพื่อที่จะได้แก้ไขนะครับ ไอเดยฝาตรงนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวปิดเปิดสวิตช์นะครับเนี่ยครับ ปิดเปิดสวิตช์ทีนี้ <coughs> ถ้าเราปิดลงแบบนี้ปุ๊บ อ่า <coughs> ไอฝาเดยเมื่อกี้นะครับเดยตัวนี้นะครับเนี่ยเดยตัวนี้ครับ มันก็จะขึ้นไปงัดนะครับอันนี้ครับอันนี้เป็นขาฝานะครับอันนี้เป็นขาสวิตช์นะครับ อ่าฝาฝาตัวนี้นะครับขาฝาเมื่อกี้ครับมันจะอยู่ข้างล่างนะครับพอเราปิดลงปุ๊บนะครับมันก็จะไปดันสวิตช์ให้ทำงาน พอเราเปิดฝาลงปุ๊บอ่าสวิตช์ก็จะจากกันไปเลยนะครับอันนี้ขาฝาอันนี้ขาสวิตช์นี่นะครับ ขาสวิตช์จะต้องอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนของอาขาฝานะครับพอฝาปิดลงปุ๊บอ่าสวิตช์แตะกันเลยนะครับด้านบนนะครับหน้า contact สัมผัส พอเราเปิดฝาปุ๊บอ้าว เปิดฝาปุ๊บอ่าสวิตช์ตัวนี้ครับมันก็จะจากกันอยู่ลักษณะแบบนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าครับอ่าหน้า contact เขาจะมีสองอันนะครับสวิตช์มันฝาจะต้องอยู่กันด้านล่างนะครับพอเราปิดฝามันก็จะขึ้นอยู่ลักษณะนี้พอเราเปิดฝาปุ๊บอันนี้อ้าแหละครับเห็นไหมครับอ่าสวิตช์จะอ้าออกจากกันพอเราปิดฝาขึ้นปุ๊บอ่าสวิตช์ก็จะแตะกันทีนี้ อ่าที่มันเปิดฝาไม่ได้เนื่องจากว่าอ่าพี่น้องไปเอาขาสวิตช์นะครับมาอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยครับเอาเอาไปเอาฝาขาฝาตัวนี้ครับอยู่ด้านบนนะครับทีนี้เปิดไม่ได้นะครับมันไปงัดครับงัด งัดกับขาสวิตช์ตัวนี้นะครับมันเลยเปิดฝาไม่ได้นะครับเห็นไหมครับอ่าเข้าใจนะครับเนี่ยครับอ่าเนี่ยครับ อันนี้ อันนี้สองอันนี้เป็นขาสวิตช์นะครับด้านบนอันนี้เป็นขาฝานะครับ อ่าทีนี้พอ ถ้าเราเปิดมาแบบนี้ปิดแบบนี้นะครับนี่คือลักษณะปิดพอเราเปิดฝาขึ้นนะครับอ่าเห็นไหมครับอ่าสวิตช์จะจากกัน พอเราปิดฝาลงปุ๊บมันก็จะงัดมาแบบนี้ติดกันทำให้อ่าระบบเซ็นเซอร์ทำงานนะครับทีนี้ที่เราเปิดฝาไม่ได้นะครับคือเราใส่ไม่ถูกวิธีนะครับ <coughs> อ่าใส่ไม่ถูกวิธีเราจะเอาขาฝาตัวนี้มาไว้ด้านบนนะครับด้านบนปุ๊บแล้วไอ้เดยตัวนี้ครับมันจะไปงัด <laughs> กับข้างล่างมันไปไม่ได้ทีนี้เราเปิดฝาตัวนี้ครับเปิดไม่ได้ครับเนี่ยครับมันติดไอ้ตัวนี้นะครับแต่ถ้าว่าฝาขาฝาที่มันอยู่ข้างล่างครับมันก็มันก็จะลงไปได้ไม่มีอะไรแตะมันนะครับสวิตสวิตก็จะห่างกันออกไปแบบนี้งัดไปงัดมาแบบนี้นะครับนี่ครับ อ่าตัวนี้ครับเนี่ยครับ อ่าแล้วจะทำยังไงครับเดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีนะครับหลังจากที่เราถอด ของ พานาโซนิค แล้วนะครับ <coughs> อ่าเราจะต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับวิธีทำก็ไม่ยากนะครับอ่าเราเราจะไปดูกันเลยครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ เอาแบบนี้เลยดีกว่านะครับอ้าวง่ายๆเลย อ่าเพราะมันมีปัญหาจุกจิกอยู่แล้วครับอ่าอ่าพนาที่มี <coughs> ฝาครอบแบบนี้นะครับเนี่ยครับ อันนี้มันเปิดได้แล้วนะครับ อ่ามันเปิดได้ละ อ่าเพิ่งประกอบไปหยกๆ <laughs> เห็นไหมครับอ่าเนี่ยครับ อันนี้เห็นไหมครับอ้าว เห็นไหมครับ อ่าสวิตช์จะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยครับสวิตช์อะครับโดยโดยสวิตช์จะโผล่มาตรงนี้นะครับไอ้ข้างในนี่จะเป็นขาของฝานะครับงัดกันไปงัดกันมานะครับ อ่าตอนนี้มันอยู่ปกติอยู่นะครับนะครับมันเปิดฝาได้นะครับเห็นไหมครับฝามันเปิดได้นะครับเนี่ยครับ อ้าวเปิดได้แล้วนะครับ ทีนี้ที่เราใส่ผิดลงไปเพราะมันมันเป็นงัดกันเองนะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ครับขาสวิตช์ อ่าเนี่ยครับขาสวิตช์นะครับ อ่าไอไอ ไอขาตัวนี้ครับเนี่ยครับ ขาของฝานะครับมันต้องอยู่ข้างล่างตัวนี้ อ่าเวลาปิด มันก็จะทำแบบนี้นะครับหน้าคอนแทคด้านในก็จะสัมผัสกันนะครับเนี่ยครับ ทีนี้ถ้าเราไปเอาไอ้ตัวนี้ครับขาของฝานะครับมาวางอยู่ข้างบนนี่นะครับ เราเปิดฝาไม่ได้นะครับเพราะมันติดไอ้ตัวนี้ครับมันกดไอ้ตัวนี้ไว้นะครับแต่ถ้าเราเอาไว้ข้างล่างเนี่ยมันเปิดฝาได้ตามสะดวกสบายของมันตามปกติของมันเลยนะครับอ่าทีนี้ <coughs> ถ้าเราจะเอายัดไปแบบนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเปิดฝาไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยครับเอาใส่แบบนี้ลงไปเลยนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวคอยดูนะครับว่ามันจะเปิดฝาไม่ได้เนื่องจากว่า เราเราเราครอบลงไปแบบนี้ปุ๊บไอ้ตัวนี้จะต้องอยู่ด้านบนนี่แหละครับเปิดฝาไม่ได้ติดไอ้ตัวนี้นะครับนี่นะครับ มันก็จะติดตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยครับเพราะมันเป็นพลาสติกนิ่มๆครับ มันไม่แข็งไม่ลงตัวดีนะครับนะครับ อ่าถ้ามันลงไปแบบนี้นะครับ ตอนนี้เปิดฝาไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยครับ เราจะเปิดฝาไม่ได้เลยนะครับอ่าตัวนี้ครับตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันไปงัดงัดกับขาสวิตช์ตัวนี้ไว้แล้วนะครับ มันจะติดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับเราเปิดไม่ได้เลยนะครับมันงัด เนี่ยครับมันงัดตัวนี้ไว้เลยนะครับถ้าเราดันทุลังอ่าขาสวิตช์ก็จะหักได้นะครับเนี่ยครับเปิดไม่ได้ละเนี่ยครับ ติดแล้วมันเปิดไม่ได้เพราะว่าไอ้ขาตัวนี้ครับมันเป็นงัดกับขาสวิตช์เมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับอยู่ตรงข้างในนี่แหละครับ อ่าทีนี้เราจะทำยังไงไม่ให้มันงัดนะครับ <coughs> เราไม่ให้มันงัดเราจะทำยังไงนะครับ อ่าตอนนี้มันงัดกันแล้วนะครับเปิดไม่ได้นะครับ อ่าก่อนที่เราจะเอาใส่นะครับเราต้องยกยกตัวนี้ขึ้นก่อนให้ขาฝามันเด้งออกมาก่อนนะครับเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับแบบนี้นะครับนี่ครับรอยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับขาสวิตช์จะลอยอยู่แบบนี้ก่อนนะครับอ่าแล้วก็ขาฝาจะอยู่ข้างล่างนะครับ เราต้องยกไอ้ตัวนี้ครับเนี่ยครับ ยกให้ฝามันเปิดออกสักหน่อยนะครับเนี่ยครับ ให้ให้มันพ้นกันไปเลยนะครับครับนะครับมันพ้นกันไปเลย ไหนนะครับเห็นไหมครับเนี่ย อ่าข้างในเนี่ยครับมันจะพ้นกันไปเลยทีนี้เราก็จะกด กดไอ้ตัวนี้ลงไปนะครับ โดยตัวนี้ กับขามันก็จะอยู่ตำแหน่งของมันพอดีแต่ถ้าเรากดลงไปลักษณะที่ฝายังปิดอยู่นะครับ <coughs> เนี่ยครับ ถ้าฝาตัวนี้ครับยังปิดอยู่เรากดตัวนี้ลงไปปุ๊บมันงัดเลยครับเปิดฝาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลอยตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ลอยไว้ทีนี้แล้วก็เปิดฝาเห็นไหมครับมัน เห็นไหมครับไอ้ตัวนี้ขาฝา ไอ้ตรงนั้นจะเป็นขา สวิตช์นะครับ นี่ครับให้ให้ให้มันหลุดออกจากกันแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเอาเรายกตัวนี้ขึ้นสักหน่อยนะครับนะครับให้ฝาขาฝามันเด้งลงไปนะครับเนี่ยครับพอมันเด้งลงไปเรากดลงไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เอาตัวนี้ลอยไว้สักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับจากนั้นเราก็ ยกตัวนี้ขึ้นเพื่อที่จะให้ฝามันเปิดนะครับนะครับ อ่าพอมันเปิดปุ๊บเราเห็นแล้วครับเนี่ยครับข้างในเราจะดูนะครับเราดูข้างในว่าอ่าอ่ามันเลยกันไปแล้วนะครับพอมันเลยปุ๊บเรากดออกไปเลย เนี่ยแค่นี้เองครับ ขาขาฝาจะต้องไป <coughs> ไปอยู่อีกด้านหนึ่งของขาสวิตช์ทีนี้เปิดได้เลยนะครับเห็นไหมครับอ่าทีเนี้ยเปิดได้แล้ว เห็นไหมครับนี่ นะครับ ฝาก็จะเปิดได้เลยนะครับนี่ อ่าเห็นไหมครับมันเปิดได้แล้วนะครับ อ่าทีนี้ <coughs> ถ้าเราใส่ไม่ถูกวิธีนะครับใส่ไม่ถูกวิธีอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ขณะที่ฝายังปิดอยู่นะครับเราจะดันสวิตช์ลงไปไม่ได้มันจะติดเลยนะครับเนี่ยครับเอาออกมาก่อนเลยนะครับ อ่าหลุดจากกันแล้วนะครับ อ่าทีนี้ <coughs> ถ้าฝานี่ตัวนี้ครับยังปิดอยู่ อ่ามันก็จะมันก็ไอตัวขาฝาก็จะยันไปแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเรากดไอตัวนี้ลงไปปุ๊บขาสวิตช์จะต้องมาอยู่ตรงนี้ทีนี้เปิดฝาไม่ได้แล้วนะครับนี่ลองลองดูนะครับอ่ากดลงไปปุ๊บ ตอนนี้มันงัดกันแล้วนะครับงัดกันแล้วเปิดไม่ได้ เห็นไหมครับติด เนี่ยครับ ข้างล่างไปไม่ได้เนื่องจากว่ามันงัดกันนะครับเนี่ยครับเปิดไม่ได้เลยนะครับมันติดตรงนี้ครับติดตรงที่ขาสวิตช์อยู่คนละด้านกันนะครับ อ้าว <coughs> ถ้าจะก่อนที่จะเอาใส่นะครับจะกดตรงนี้ลงไปนะครับให้ให้ตัวนี้ลอยไว้ก่อนสักหน่อยก่อนนะครับอ้าวทีนี้เราก็มาเล็งดูนะครับมาเล็งดูว่าขาสวิตช์ตัวเนี้ยอ่า หลังจากที่เราเราเปิดฝาตัวนี้ขึ้นนะครับอ่ายกฝาที่ขึ้นปุ๊บอ้าวเนี่ยครับอ่ามันหลุดออกจากกันแล้วยังนะครับอ่ามันได้ตำแหน่งแล้วเรากดตัวนี้ลงไปเลยนะครับเพื่อที่จะให้อ่าฝาตัวนี้ครับไปอยู่อีกด้านหนึ่งของขาสวิตช์นี่ครับ อ่าตัวนี้ก็ ฝาฝาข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 องฝาตัวนี้ครับมันก็จะมีหน้าที่งัดไปงัดมางัดไปงัดมา อ่าทำให้สวิตช์ทำงานและ หยุดทำงานนะครับอันนี้ก็เราเปิดฝาได้สะดวกเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือคำถามที่ถามมาว่าผมประกอบแล้วเปิดฝาไม่ได้เลยนะครับเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากขาสวิตช์ กับขาฝางัดกันนะครับเอาละครับ อ่าทีนี้ก็ <coughs> อ่าวิธีแก้ไข อ่าประกอบเสร็จเปิดฝาไม่ได้เนื่องจากว่าขาสวิตช์กับขาฝาไปงัดกันเท่านั้นเองนะครับอ่าให้พี่น้องมือใหม่เราไปแก้ไขกันดูนะครับอ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ